ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานชุดป้องกันควบคุมชายแดนที่ 1 อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งลาดตระเวนร่วมกับหน่วยกำลังของประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ป้องกันสกัดกั้นยับยั้งการลักลอบขนย้ายอาวุธยาเสพติดแรงงานต่างด้าวสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กองร้อยชุดควบคุมป้องกันชายแดนที่ 1 อำเภอเบตงจังหวัดยะลาพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงานของชุดควบคุมป้องกันชายแดนที่ 1 พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วยและรับทราบปัญหาข้อขัดข้องมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายของพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมร่วมหารือข้อขัดข้องและปัญหาต่างๆร่วมกันโดยเน้นย้ำและให้คำแนะนำในการควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดโดยมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับโดยแนวชายแดนไทยมาเลเซียด้านจังหวัดยะลามีขอบเขตครอบคลุมพื้นที่ 10 ตำบลและ 1 เทศบาลเมืองประกอบด้วย 5 อำเภอรวมระยะทางทั้งสิ้น 267.69 กิโลเมตรซึ่งมีหมู่บ้านตามแนวชายแดนด้านจังหวัดยะลาทั้งหมด 26 หมู่บ้านประกอบด้วยในพื้นที่อำเภอกาบังจำนวน 1 หมู่บ้านพื้นที่อำเภอยะหา 1 หมู่บ้านพื้นที่อำเภอบรรณสตา 3 หมู่บ้านพื้นที่อำเภอทานโต 6 หมู่บ้านและพื้นที่อำเภอเบตงจำนวน 15 หมู่บ้านซึ่งกองร้อยป้องกันชายแดนที่ 1 กองบังคับการควบคุมสุริโยไทยปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยมาเลเซียด้านจังหวัดยะลาประกอบด้วยกำลัง 3 หมวดชุดควบคุมป้องกันชายแดนและ 6 ชุดเฝ้าตรวจโดยปฏิบัติตามพันธกิจ 3 ประการในการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนการจัดระเบียบและการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนพร้อมทั้งร่วมประชุมกับส่วนราชการในพื้นที่ร่วมประชุมเวทีประชาชนในพื้นที่รวมถึงจัดกำลังพลพบปะเยี่ยมเยียนผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ตลอดจนประสานความร่วมมือระหว่างประเทศโดยได้จัดกำลังพลพบปะเยี่ยมเยียนและพัฒนาความสัมพันธ์กับหน่วยงานของกองกำลังเพื่อนบ้านซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในการปฏิบัติการรักษาฐานปฏิบัติการร่วมกันกับหน่วยกำลังของประเทศเพื่อนบ้านและหน่วยจัดกำลังพลออกลาดตระเวนร่วมกับหน่วยกำลังพลของประเทศเพื่อนบ้านพร้อมทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์อันดีต่อกันกับหน่วยกำลังของประเทศเพื่อนบ้านทั้งนี้พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยได้พบปะกำลังพลชุดเฝ้าตรวจที่ 4401 ถึงชุดเฝ้าตรวจที่ 4406 พร้อมทั้งเน้นย้ำการปฏิบัติการตามภารกิจ 3 ประการ และปฏิบัติตามนโยบายงานที่สำคัญเร่งด่วน 5 งานของพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 งานการควบคุมพื้นที่และการบังคับใช้กฎหมายโดยบูรณาการร่วมกับกำลังพล 3 ฝ่ายส่วนที่กำลังสนับสนุนการปล่อยแถวปิดล้อมตรวจค้นกวาดล้างอาชญากรรมประชุมซักซ้อมแผนรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจเบตงการจัดตั้งจุดตรวจ pop-up บนเส้นทางหลักและเส้นทางรองและลาดตระเวนซุ่มเฝ้าตรวจการนอนนอกฐานปฏิบัติการของชผ.พิทักษ์พื้นที่งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งงานส่งเสริมพัฒนาเพื่อความมั่นคงงานเสริมสร้างความเข้าใจโดยเข้าร่วมประชุมสภาสันติสุขตำบลในพื้นที่ร่วมพบปะผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อพัฒนาสัมพันธ์อันดีต่อกันตลอดจนได้สั่งการให้เพิ่มมาตรการคุมเข้มตลอดแนวชายแดนและเพิ่มมาตรการในการลาดตระเวนโดยให้หน่วยได้บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนในการบังคับใช้กฎหมายตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดเฝ้าระวังสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดที่เข้ามาในพื้นที่ช่วยกันกำกับดูแลเรื่องของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าการขนยาเสพติดห้ามเข้ามาในพื้นที่เป็นอันขาดเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจในความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินจึงต้องมีการเสริมกำลังตามแนวชายแดนโดยเฉพาะช่องทางที่มีชุมชนหรือหมู่บ้านอาศัยอยู่ใกล้ชายแดนการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดและการจัดตั้งแหล่งข่าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดกั้นการลักลอบการหลบหนีเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายพร้อมกันนี้ยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลด้วย
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้